ให้น้องๆ ฝึกอ่านคำตามเสียงที่ได้ยิน โดยพี่ๆ จะอ่านให้น้องฟังสองรอบ แล้วให้น้องๆ อ่านออกเสียงตามที่พี่ๆ อ่านให้ฟัง
คอ รอ อู ครู คอ รอ อู ครู ครู น้องๆ อ่านออกเสียงที่ได้ยินสิครับ ควอ อำ ควำ ไม้เอก คว่ำ ควอ อำ ควำ ไม้เอก คว่ำ คว่ำ น้องๆ อ่านออกเสียงที่ได้ยินสิครับ จอ อะ งอ จัง หอ วอ อะ วะ จอ อะ งอ จัง หอ วอ อะ วะ จังหวะ น้องๆ อ่านออกเสียงที่ได้ยินสิครับ ตอ อะ ตะ กอ รอ อา กรา ไม้โท กล้า ตอ อะ ตะ กอ รอ อา กรา ไม้โท กล้า ตะกร้า น้องๆ อ่านออกเสียงที่ได้ยินสิครับ ตอ อะ ตะ คอ รอ ไอ ใคร ไม้โท ไคร้ ตะไคร้ ตอ อะ ตะ คอ รอ ไอ ใคร ไม้โท ไคร้ ตะไคร้ น้องๆ อ่านออกเสียงที่ได้ยินสิครับ ตอ แอ งอ แตง กอ วอ อา กวา แตงกวา ตอ แอ งอ แตง กอ วอ อา กวา แตงกวา น้องๆ อ่านออกเสียงที่ได้ยินสิครับ ปอ รอ อะ ประ ตอ อู ตู ประตู ปอ รอ อะ ประ ตอ อู ตู ประตู น้องๆ อ่านออกเสียงที่ได้ยินสิครับ ปอ ลอ อา ปา ปลา ปอ ลอ อา ปา ปลา น้องๆ อ่านออกเสียงที่ได้ยินสิครับ ปอ ลอ เอา เปา ไม้เอก ป่าว ป่าว ปอ ลอ เอา เปา ไม้เอก ป่าว ป่าว
ให้น้องๆ ฝึกอ่านคำตามเสียงที่ได้ยิน โดยพี่ๆ จะอ่านให้น้องๆ ฟังสองรอบ แล้วให้น้องอ่านออกเสียงตามที่พี่ๆ อ่านให้ฟัง
ปอ รอ แอ งอ แปรง แปรง ปอ รอ แอ งอ แปรง แปรง
ให้น้องๆ ฝึกอ่านคำตามเสียงที่ได้ยิน โดยพี่ๆ จะอ่านให้น้องๆ ฟังสองรอบ แล้วให้น้องอ่านออกเสียงตามที่พี่ๆ อ่านให้ฟัง
ปอ ลอ แอ แป แป ปอ ลอ แอ แป แป
ให้น้องๆ ฝึกอ่านคำตามเสียงที่ได้ยิน โดยพี่ๆ จะอ่านให้น้องๆ ฟังสองรอบ แล้วให้น้องอ่านออกเสียงตามที่พี่ๆ อ่านให้ฟัง
พอ รอ อะ พระ พระ พอ รอ อะ พระ พระ
ให้น้องๆ ฝึกอ่านคำตามเสียงที่ได้ยิน โดยพี่ๆ จะอ่านให้น้องๆ ฟังสองรอบ แล้วให้น้องอ่านออกเสียงตามที่พี่ๆ อ่านให้ฟัง
พอ อะ พะ ลอ อะ ละ พะละ พอ อะ พะ ลอ อะ ละ พะละ
ให้น้องๆ ฝึกอ่านคำตามเสียงที่ได้ยิน โดยพี่ๆ จะอ่านให้น้องๆ ฟังสองรอบ แล้วให้น้องอ่านออกเสียงตามที่พี่ๆ อ่านให้ฟัง
อ เอาะ เพราะ เพราะ อ เอาะ เพราะ เพราะ
ให้น้องๆ ฝึกอ่านคำตามเสียงที่ได้ยิน โดยพี่ๆ จะอ่านให้น้องๆ ฟังสองรอบ แล้วให้น้องอ่านออกเสียงตามที่พี่ๆ อ่านให้ฟัง
หอ ยอ อา หยา ไม้โท ย่า ย่า หอ ยอ อา หยา ไม้โท ย่า ย่า
ให้น้องๆ ฝึกอ่านคำตามเสียงที่ได้ยิน โดยพี่ๆ จะอ่านให้น้องๆ ฟังสองรอบ แล้วให้น้องอ่านออกเสียงตามที่พี่ๆ อ่านให้ฟัง
หอ นอ อา หนา หนา หอ นอ อา หนา หนา
ให้น้องๆ ฝึกอ่านคำตามเสียงที่ได้ยิน โดยพี่ๆ จะอ่านให้น้องๆ ฟังสองรอบ แล้วให้น้องอ่านออกเสียงตามที่พี่ๆ อ่านให้ฟัง
หอนออาหนา ไม้โท หน้า หอนออาหนา ไม้โท หน้า หน้า
ให้น้องๆ ฝึกอ่านคำตามเสียงที่ได้ยิน โดยพี่ๆ จะอ่านให้น้องๆ ฟังสองรอบ แล้วให้น้องอ่านออกเสียงตามที่พี่ๆ อ่านให้ฟัง
หอนออีหนี หนี หอนออีหนี หนี
ให้น้องๆ ฝึกอ่านคำตามเสียงที่ได้ยิน โดยพี่ๆ จะอ่านให้น้องๆ ฟังสองรอบ แล้วให้น้องอ่านออกเสียงตามที่พี่ๆ อ่านให้ฟัง
หอนออูหนู หนู หอนออูหนู หนู
ให้น้องๆ ฝึกอ่านคำตามเสียงที่ได้ยิน โดยพี่ๆ จะอ่านให้น้องๆ ฟังสองรอบ แล้วให้น้องอ่านออกเสียงตามที่พี่ๆ อ่านให้ฟัง